ด่วนเช็คสิทธิ์รัฐจ่าย เฮดังๆใครขึ้นแบบนี้ ชัวร์แล้วกางกระเป๋ารอรับเงิน 10,000 บาทได้เลย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เช็คสิทธิ์แอปรัฐจ่าย ช่องทางตรวจสอบรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทกลุ่มเปราะบาง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้พิการ กระทรวงการคลังกรมบัญชีกลาง เปิดช่องทางหลักในการตรวจสอบสิทธิ และผลการได้รับเงินในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท กลุ่มเปราะบางที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มพิการ โดยสามารถตรวจสอบได้ที่แอปพลิเคชัน รัฐจ่าย แอปพลิเคชันรัฐจ่ายคือแอปแสดงรายละเอียดการรับเงินสวัสดิการสังคมและสวัสดิการแห่งรัฐ ตามสิทธิของผู้รับสิทธิ โดยดำเนินการลงทะเบียนและยืนยันตัวตนขอใช้งานแอปพลิเคชัน จึงจะสามารถตรวจสอบการรับเงินสวัสดิการได้ แอปพลิเคชันรัฐจ่ายสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และระบบ iOS วิธีตรวจสอบสิทธิเงิน 10,000 บาทในแอปรัฐจ่ายมีดังนี้ 1. ลงทะเบียนและยืนยันตัวตน 2. เข้าสู่ระบบ 3. กรอกเลขที่บัตรประชาชน 13 หลัก 4. คลิกค้นหาเพื่อตรวจสอบสิทธิและสถานะการรับเงิน ถ้าของใครขึ้นวันที่โอนเงินแสดงว่าท่านได้รับเงิน 10,000 บาทชัวร์แน่นอน ทั้งนี้สามารถตรวจสอบได้ทั้งเบี้ยความพิการ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และสวัสดิการแห่งรัฐ